แพทริเซียหวั่นถ้ามีลูกคนที่สองจะถูกลืมหน้า ชมสามีขยันรับรีวิวหาเงินให้ลูก พับโปรเจกต์ลูกคนที่สอง นางเอกคุณแม่ลูกหนึ่งแพทริเซีย กู๊ดออกมาอัปเดตหุ่นหลังคลอด น้องเอลิเซียลูกสาวว่าตอนนี้ยังเหลืออีก 2 กิโลกรัมจะกลับไปน้ำหนักเท่าเดิม ส่วนเรื่องความเฟิร์มยังทำได้ไม่ดี ขำๆคนแซวดูแลตัวเองแบบนี้มีลูกแล้วจริงหรือเปล่า ลังเลพับโปรเจกต์ลูกคนที่สอง เพราะอยากกลับมารับละครก่อน กลัวคนลืมหน้า ด้านโน้ตวิเศษสามีเป็นคนสนับสนุนด้วยให้กลับมารับงาน แพทริเซียยอมรับเคยคิดไว้ว่าถ้าตนมีลูกแล้วคนหายไปจากวงการเลย เพราะเตรียมใจไว้ว่าคนคงอินชีวิตจริงว่าเป็นคุณแม่จะมาเล่นบทบาทเด็กๆไม่ได้ แต่ยุคสมัยเปลี่ยนไปคนดูไม่ได้ติดภาพลักษณ์ขนาดนั้น ลูกค้ายังจ้างงานเข้ามาเยอะมากขอบคุณทุกโอกาสจริงๆ ฟากคุณสามี ปัจจุบันทำอาชีพเสริมเป็นอินฟลูเอนเซอร์ มีลูกค้าเข้ามาจ้างงานรีวิวโดยตรง สามีบอกว่า อนาคตต้องขึ้นเบอร์ผู้จัดการไว้เพื่อให้ดูแลงานแล้ว ส่วนรายได้จากงานรีวิว สามีประกาศจะเก็บไว้เป็นเงินค่าเทอมให้ลูก เปิดบัญชีแยกชัดเจนไว้ให้ลูกโดยเฉพาะ